ไปดูที่นนทบุรีมีเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งขับรถ Honda Brio คือท่านไปก่อเรื่องนะครับ เนี่ยฮะ ถามว่าไปก่อเรื่องอะไรคือขับรถไปชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ แล้วท่านหนีฮะ
อืม
จังหวะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับตามไปจนไปเจอไฟแดงที่รถติด ลงมา เคาะกระจกเรียก คนขับรถเก๋ง ก็ปรากฏต่อว่ากลับมา แต่ว่านั่งในรถนะแต่ก็เหมือนด่าสบถออกมาในลักษณะแบบนั้น
อา
ค่ะ
คือมันชัดนะครับจากคุณศศิณัฐ ว่าตอนห้าโมงเย็นของวันที่สิบ ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสามขวบมาที่ตลาดเจ้าพระยา ป้าคนนี้ขับรถ Brio สีฟ้า มาทางเดียวกัน พี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลนซ้ายส่วนป้าอยู่เลนขวา รถติดป้าพยายามปาดรถเก๋งเพื่อที่จะเข้าเลนซ้ายเพราะแกอยู่เลนขวาก็มาชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณศศิณัฐ เปิดกระจกมาด่าก่อนทีแรก นะยกไม้ยกมือ ปิดกระจก สักพักเอง ก็พยายามเบี่ยง ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจนถึงหน้าปากซอยวัดโบสถ์ดอนพรมนี่ที่นนท์นะ เคาะกระจกเรียกป้ามาคุยไม่ตอบทำท่าเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปของคุณศศิณัฐ
อืม
คุณศศิณัฐแกเป็นคนช่างสังเกตเห็นโทรศัพท์ป้าไม่มีกล้อง
อา <chuckles>
เป็นแบบปุ่มกด
ค่ะ
แล้วแกถ่ายอะไรแก กล้องไม่มี ก็สงสัยจะแปลกๆแล้ว พอไปดูมาก็ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยวัดโบสถ์ดอนพรมชื่อหนุ่ม เห็นป้าผ่านมาทุกวันประจำแล้วก็มีเรื่องลักษณะแบบนี้ เกิดขึ้นหลายรอบแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
อ๋อ
วีรกรรมนักซิ่งเมืองนนท์
โอ้โฮ
โอ้โห
ฉายา ฉายา
ป้านี่สุดๆเลยนะป้านะ เบรกกระทันหันบีบแตรยาว ปีหกสองบีบแตรยาวใส่รถขวางหน้า
อืม
มาปีหกสาม บีบแตร ใส่รถที่ขวางเปิดกระจกแล้วก็ด่า
แผลมันไม่เท่าไหร่หรอกขับรถมีสติบ้าง ขับให้ปล่อยใบขับขี่มาได้ไงวะแบบเนี้ย ไม่ผมถามว่าคุณได้ใบขับขี่มาได้ไง
อา นี่ อันนี้คือวีรกรรมเก่า ๆ ใช่ไหม?
ขอความกรุณาฮะอย่าทำให้สังคมเครียดไปกว่านี้เลยนะครับ
อืม
คือ คือไม่รู้ว่าป้าแกเป็นคนหัวร้อน หรือว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอะนะ
เราก็ไม่โทษแกนะแต่ว่าอย่าอย่าพยายามทำให้สังคมมันเครียดเลย
ค่ะ แต่มันหลายรอบอยู่นะ ทุกปีเลยอะ